สวัสดีครับ ผมในฐานะประธานสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์การมหาชน ขอขอบพระคุณผู้อำนวยการ และเจ้าหน้าที่สคชทุกท่าน ที่ในขวบปีที่ผ่านมาได้ร่วมกันทำงานอย่างเข้มแข็ง จนได้รับรางวัลในหลายเรื่องนะฮะและในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2565 ที่จะถึง ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ โปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา มีสุขภาพกายใจแข็งแรง เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติสืบต่อไปครับ สวัสดีครับ
ก่อนที่จะอวยพรปีใหม่ให้กับน้องๆทุกคนในสถาบันนะครับ ก็อยากถือโอกาสนี้ขอบคุณพวกเราทุกคนที่ได้ร่วมงานกันมาตลอด 1 ปีที่ผ่านมานะครับ และทำให้ภารกิจของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ มีความก้าวหน้าไปเป็นอย่างมากนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนไว้ณโอกาสนี้ และในโอกาสวาระดิถีขึ้นปีใหม่ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ ผมขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อันเป็นที่เคารพนับถือของทุกท่าน โปรดดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้มีความปลอดภัย มีสวัสดิภาพนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรง ยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านครับ ขอสวัสดีปีใหม่ พุทธศักราช 2565 ไว้ณโอกาสนี้ครับ
สิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตมีความสุขทำให้ใจเป็นสุข ก็ขอให้เป็นสิ่งที่เป็นพรดีๆ ให้กับทุกๆท่านนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จ ความสุข ความสมหวังตลอดปีแล้วก็ตลอดไปด้วยนะคะ แล้วก็เรามาร่วมกันสร้างสิ่งที่ดีๆ ให้กับประเทศไทยนะคะ ภายใต้ระบบคุณวุฒิวิชาชีพ กับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ เพราะที่นี่มืออาชีพค่ะ
เนื่องในวาระดิถีปีใหม่ ปี 2565 ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ในนามของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ พวกเราขออวยพรให้ทุกคนที่เป็นเครือข่ายทำงานร่วมกันกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพมาโดยตลอดนั้น ประสบกับความสำเร็จ ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง กับปีที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านผ่านพ้นสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 ไปด้วยกัน ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในปีหน้าปี 2565 ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ